สวัสดีค่ะน้องหญิงค่ะ
ค่ะ หวัดดีค่ะน้องหญิง หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะกาได้มาติดตามน้องหญิงอีกรอบเนาะค่ะเพิ่นฝันมังหันฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินมาให้ค่ะ เรื่องราวความฝันของน้องหญิงสิอยู่โตอยู่บ่หรือว่าสิฝันโตไปอีกค่ะก็อยากหูความเคลื่อนไหวของน้องหญิงเนาะค่ะ ความฝันเป็นจังไรน้องหญิง
ค่ะ แต่มื้อพู้นก็บ่ทันฝันอีกอยู่ค่ะ
อื
ยัง
ม
เป็นตัวเก่าล่ะคือ เพิ่นก็บ่ทันได้มาบอกใหม่
ค่ะ ยังเป็นตัวเก่าอยู่
แม่นค่ะ
โอ้ ค่ะ หลายมื้อแล้วบ่น้องหญิงที่ฝันนี่
หว่างต้นต้นเดือนวันที่
โอ้
สามสิบเอ็ดนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ ๆ รบกวนน้องหญิงเว้าย้อนเรื่องราวความฝันให้ FC ฟังอีกแหน่ เพราะว่าเผื่อเพิ่นยังบ่ทันได้เข้ามารับฟังหั้นนะว่าเป็นจั่งใดเรื่องราวความฝัน
อือ ก็ได้ฝันว่าเรานั่งกินเลี้ยงกันมื้อ นั่งกินเลี้ยงนำผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้องนี่นะค่ะ
ค่ะ
บัดก็มีผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นไปเอาเงิน เอิ้นหญิงกับน้องไปเอา
ค่ะ
น้องนั้นได้แล้วมันก็ย่างหนีหั้นนะ
อื
บัดทีนี้
ม
เพิ่นก็ควักใส่หญิง อีนาง อีนาง มาเอาเงินเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็ชี้ใส่ทางนี้ก็เลยย่างไปเอาหั้นนะค่ะ
น้องหญิงก็ย่างไปเอาน้ำเพิ่น
แม่นค่ะ ย่างไปเอานำเพิ่นบัดเพิ่นก็เอาใส่มือให้ก็หลายบาทอยู่นั่นนะค่ะ เราก็นับหั้นนะ นับ นับเงินบ่ทันแล้วดอกค่ะ เพิ่นก็บอกปลายมัน ปลายมันนั่นหกร้อยสี่สิบเด้อเพิ่นว่า
อืม ผู้เฒ่าผู้นั้นบอก
แม่นค่ะ บัดก็เลยเซานับหั้นนะค่ะ แต่ว่าเงินในมือหั้นเพิ่นให้หลายอยู่ให้หลาย
ยังหลายอยู่
โอ
อยู่ค่ะ
้
ประมาณเกินเกินม่วนเพิ่นบอกมาแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ มันมีใบพันใบหยังนำหั้นนะ
อื
มีใบพันใบร้อยมีครบทุกใบหั้นล่ะ
ม
แต่ว่า
ค่ะ
เรานับไปบ่ทันฮอด บ่ทันแล้วนะ เพิ่นนั่นบอกปลายมันขึ้นมาก่อน
อืม
ปลายมันนั่นหกร้อยสี่สิบเลาก็ว่า
ค่ะ
หญิงก็เลยเซานับเลยหั้นนะ
ค่ะ ก็เลยบ่นับเลย หยุดเลย
แม่นก็เลยหยุดแล้วก็ไปนั่งกับผู้ใหญ่คราวหนึ่ง นั่งคุยกันนี่ล่ะคราวหนึ่ง
ค่ะ
ก็ว่าเมือ เมือแล้วก็ขี่รถมา ผ่านทางมานั่นเห็นปลา ปลาอยู่นำทางหั้นนะค่ะ ปลาปลาตอง
จ้ะ
มันติดขี้ดินคือจั่งมันสิตายมันเป็นแข็งแข็งแล้วนั่นนะ ก็เลยสิโตน ก็เลยจับปลานั้นโยนลงน้ำ โยนลงโยนลงก็เทิงจ่มเทิงสิโตนเทิงจ่มเทิงว่าให้ปลา จักสิขึ้นมาเฮ็ดหยังขึ้นมาก็ตายว่ะ
ค่ะ อืม
นี่ล่ะค่ะ บัด
แบบว่าปลาปลาโดดขึ้นสิข้ามไปฝั่งใหม่
แม่นสิข้ามไปฝั่งใหม่แต่อีกฝั่งหนึ่งมันบ่มีน้ำ
แต่บ่หวิด โอ
คือจั่ง้คันแถวบ้านคันช่วงฝนตกก็ว่าปลาบืนเนาะ
ปลาบืนปลา
ปลาบืน
อ๋อค่
โดด
แม่น
ะ ๆ
แต่ฝั่งสิไปหั้นบ่มีน้ำ
ค่
ก็เลยสิโตนก็เลยจับเพิ่นว่าแม่นเพิ่นสิตาย พอเพิ่นถูกน้ำเพิ่นก็ลอยไปเลยหั้นนะ
โอ้ แต่ว่าบ่ตาย
บ่ตาย
บาดนี้ปลาตองนี่ก็ สำคัญอยู่เดะ
คันหลายปานเนาะ
ค่ะ
ก็สำคัญอยู่
ปลาตองนี่บ่แน่อาจจะเป็นเลขเบิลก็ได้เนาะ ป้าบนเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าปลาตอง อาจจะเป็น
ปลาปลาแบบเดียวแม่นบ่ปลาตองอย่างเดียวบ่มีปลาอื่น
ปลาตองบ่มีปลาอื่นเลย
อื ม ปลานี่ก็ 8 แล้ว บ่แน่ค่ะท่านผู้ชมอาจจะเป็น 88 ก็ได้เนาะ เพราะว่าปลานี่เป็น 8 หรือว่าท่านผู้ชมสิตีสิแปลเป็นตัวอื่นก็แบ่งปันเนาะ แต่ว่าสำหรับตัวเลขที่ผู้เฒ่านั่นบอกปลายเงินนั่นก็คือ 640 บ่น้องหญิง
แม่นค่ะ
เป็นผู้เฒ่ามาแต่ไสน้องหญิง
บ่รู้จักเพิ่นค่ะ บ่เคยเห็นหน้า
บ่จักเลย
แม่น
เฒ่าแรงบ่
ประมาณห้าสิบกว่ากว่าแล้วล่ะค่ะ
อืม 50
แต่ว่าเพิ่นยังยืนแข็งแรงอิหยังอยู่นั่นนะ เพิ่น หากผู้นี้บ่เคยเห็น
ค่ะ บ่เคยเห็นบ่เคยพ้อเคยพบอื
บ่เคยเห็นอยู่นำบ้านเราก็บ่เคยเห็นเพิ่น
ม
ค่ะบ้านนี้หลังจากนับเงินแล้วปลานี่ปลานี่ก็บ่แม่นปลาน้อยเนาะปลาตอง
ค่ะ ตัวใหญ่เนาะน้องหญิง
แม่นค่ะ
เต็มทางเก็บออกแล้วจังย่างไป
แม่นค่ะ เก็บออกบ่เบิดดอกค่ะ ก็ ก็คือจั่งสิตื่นนี่นะค่ะ ก็รู้สึกตัวตื่นจั่งซี้นะ
อืม แสดงว่าในความฝันน้องหญิงนั่นพ้อปลาหลายโต แต่ว่าเป็นปลาตองหลายโตเก็บโยนลงน้ำ
แม่นค่ะ เต็มทางเก็บโยนลงน้ำ
เก็บโยนลง
เต็ม
เก็บโยนลง
ทางเกียกที่ดิน
แม่นค่ะ
อืม
ก็แต่ว่าตัวโยนลงก็บ่ตายจักตัว โยนลงน้ำน่ะ
ลอยล่องแล่ง ๆเลย
ลอยถูกน้ำก็ลอยห้นีเลย
โอ ค่ะๆ
อยู่เทิงโคกนั้นว่าแม่นสิตาย
บ่ดิ้นเลยบ่น้องหญิง
บ่ดิ้น เป็นคือจั่งติดขี้ดิน คือจั่งใกล้สิตายแล้วนั่นนะค่ะ
อื
บัดเรามาเห็นก็เก็บโยนลงน้ำว่าแม่นเพิ่นสิตาย
ม
ถูกน้ำแล้วเพิ่นลอยไปเลยนะ
ค่ะ โอ้ ความฝัน
เป็นเป็นจำนวนของปลาตองนี่ค่ะแม่นใส่คุเต็มบ่
ล้นอยู่ดอก
โอ้ล้น
ล้นคุ
แม่น
เลย
ล้นคุ
ค่ะ น้องหญิงเพิ่นก็ฝันตั้งแต่ช่วงต้น ๆ วีกเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นก็ได้แก้ความฝันไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าแอดก็มาติดตามอีก เพราะว่าอยากรู้ว่าตัวเลขของน้องหญิงนี่สิเคลื่อนเป็นตัวใดบ่ แต่ว่าน้องหญิงเพิ่นก็ว่าบ่ทันฝันเนาะน้องหญิงเนาะ
ค่ะ
ก็ยังมิดซีรีอยู่ว่าซั้น คันมาในลักษณะจั่งซี้นี่ก็ส่ำว่าเพิ่นมาบอกเลขเนาะ ส่ำว่าเพิ่นมาให้โชคล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกเป็นตัวเลขเป็นปลายเงินเลย ทั้ง ๆ ที่ในความฝันนั้นน้องหญิงก็กำลังสินับเงินพอดี
แม่นค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็เว้าขึ้นมาปลายมันนี่ 640
แม่นค่ะ แม่น
อืมค่ะ
ก็เลยบ่นับรวมใส่กันเลย
ก็เลยรวมใส่กันเลยค่ะ
ค่ะ
เซานับ
ว่าก็เอะใจบ่ว่าเงินบ่ทันได้แล้วคนคืออั่นนับบ่ทันแล้วคือนับได้ก่อนสิบ่
แม่นค่ะ
คือนับบ่คือเงินจังซี่บ่
บัด ในใจนี่ก็คิดตะหงิดตะหงิดแหล้ว เพิ่นสิ เพิ่นสิบอกหยังน้อ
อื
อิหยังจั่งซี้นะค่ะ
มค่ะ
ค่ะ เงินบ่แม่นน้อยเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นปึกเลยบ่น้องหญิง
บอกแค่
ก็หลายเติบอยู่อะค่ะ
โอ
หมื่นส้องหมื่นอยู่ดอก คัน
ค่ะ
คิดว่านับแล้วนะ
ค่ะ
ปึกหนาเติบ
เพิ่น ค่ะบ้านนี้เลขเบิ้ลแปดแปดน้องหญิงมักบ่
มักอยู่เดะค่ะ
อืม
เพราะว่าผิดสังเกตแห้งบ่
แม่นค่ะ
อยู่ทางก็มีแต่ป่าตองเนาะ
บ่มีปลาอื่นขึ้นมาเลยนะค่ะ
บ่มีปลาอื่นก็สิว่า
ค่ะ หลังจากหันมาน้องหญิงก็บ่ได้ฝันหยัง
บ่ค่ะ บ่ฝัน
มีแต่ดีใจไว้แม่นบ่
อืม
แม่นค่ะ
น้องหญิงซื้อแล้วบ่
ก็ซื้อไว้แหน่อยู่ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ๆ จั่งใดก็ให้โชคให้หมานเนาะน้องหญิงเนาะ
ก็ ค่ะ
สำ
บัดนี้น้องหญิงอายุเท่าใด
อายุสามสิบค่ะ
อ๋อ 30 ปีเต็มเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของน้องหญิงมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเนาะสำหรับน้องหญิงเราให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ
ะ
กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันของน้องหญิงค่ะ ว่าความเคลื่อนไหวของเพิ่นสิอยู่โตบ่ค่ะ มาถามไถ่เรื่องราวความฝันของเพิ่นก็อยู่ค่ะเลขของเพิ่นก็หกสี่ศูนย์แปดแปดค่ะ เพิ่นก็ว่าบ่ได้ฝันจังไดค่ะ อยู่โตค่ะเลขของเพิ่นสิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกหมันหมานลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของน้องหญิงเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ.